สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่เกษตรแฟร์ในมหาลัยเกษตรศาสตร์ แฟร์ยิ่งใหญ่ในกรุงเทพไปดูกันเลยว่ามันจะมีอาหารอร่อยๆให้เรากินบ้าง ไปดูกัน ยังไม่ถึงทุกคน เมื่อกี้เพิ่งขับไปที่เกษตรแฟร์แล้วคนเยอะมาก อาคารทุกอาคารเต็มเลย หาที่จอดไม่ได้ ขับวนไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายต้องมาจอดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็ขึ้น BTS แล้วก็ไปที่เกษตรแฟร์ใช่ไหม โอ้โห อันนี้หาที่จอดรถประมาณชั่วโมงนึงมั้ง15 บาท โอเค
ไปไปสองคน
นี่ได้แล้ว
ไม่น่าฝั่งนู้น
ไม่ใช่ เออ ไม่ไม่ไม่มันคือทางนี้แหละ มันน่าจะไปทางนี้แหละ นี่
ใช่
ได้แล้ว โอเค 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 ได้ นี่ ห้างสวยมากเนาะว้าว
เย้
ในที่สุดได้ถึงแล้ว แต่ว่าเราต้องเดินไป มันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ถึงข้างในมั้งเอาทางไหนก็ได้ เพราะว่ามันคือมหาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งหมดก็คือตลาด ก็คือแฟร์อ๋อเขาไม่อยากอยู่ในกล้องเหรอ
ไม่เอา
ขอให้เขาเขินกล้องนะทุกคน เขากลัวกล้อง ใช่ไหม
อย่ามายุ่งกับ
อย่ามายุ่งกับฉัน
ว้าว
โอ้โห สุดท้ายได้ออกจากตรงนี้ คนก็ยังเยอะอยู่ แต่ว่าอย่างน้อยก็เดินได้เนาะ
อือฮึไปทาง
ต้องไปหาอะไรกินอยู่แล้ว ฮะ
ไปทางซ้าย
ซ้ายหรือขวา เราอยากกินน้ำไหม
อ๋อฮะเรากำลังหา
สักแก้วหนึ่งกินด้วยกันก็ได้
พอทอย
พอทอย อังกฤษแบบมากใช่ไหม
ไม่พูดแบบวันนั้นพูดแบบฝรั่งพอทอย
ผัดทอย เมื่อกี้แบบคือแบบ มานั่นคือแบบ British มากเลยนะ
เอาเหรอ
เออผัดไทยเพราะว่าถ้าเป็นอเมริกาเขาก็คงแบบว่าผัดไทยเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วไปทางนั้นไหมไปทางนั้นดีกว่า
เออแล้วเตอไปไหนที่แบบว่าไม่มีคนเยอะก็ได้
มันก็เยอะหมดทุกที่
เพราะอยากกินไส้กรอกนะกินจัง
บ้าอะไรกล้วย
เพราะเหรอ
เออ
ก็มันดูเหมือนไส้กรอกนั่นแหละไส้กรอกเหลืองเออยังไม่ถึงเวลาที่กินของหวาน เอากุ้งสดกองหนึ่งครับ
ทานเลยหรือกลับบ้านคะ
กลับบ้านครับ บ้านเนาะ
กลับบ้าน
ใช่โอ้กุ้งสดเนี่ย อยากกินไหม อยากกินกุ้งสดไหม <laughs>
พี่คะ
เอาเนื้อจิ้มแจ่วสองไม้ครับ อันนี้เป็นเนื้อน่าจะเป็นนี้นะเป็นเนื้อใช่อันนี้เนื้อ อืม โอ้ยจิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว
สแกนนะคะ ไม่ต้องใส่ถุงค่ะพี่
ครับ โอ้ยมันร้อนมากด้วย
เธออยากลองกินไหม
เราลองกินแต่มันร้อนมากนะ
เธอแล้วก็เป่า
เนื้อจิ้มแจ่ว
ร้อนไหม
อืมอร่อย ร้อนแต่ว่า มันกินได้ ไม่เหนียวด้วย
โอเค
อร่อย เอารสไหนก็ได้ ฮะ
ลาซานญ่าอะไร ผักขมกชีสหมู
เบคอนไหม
มี
ฮะ
มี
ใช่เบคอนไง <laughs> เอาเบคอนไหม
แวะดูก่อนได้นะคะสอบถามก่อนได้นะจ๊ะลาซานญ่าเอาใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ เย้
อยากกินอยากกิน
เขาบอกเขาว่ากินเลย มาอยู่ตรงนี้กันดีกว่า
อะไรแค่บอกว่ากินเลย
ใช่
เอาเราไป อ๋อ
เขาอบให้ด้วย
อะไรนะ ลาซานญ่าเบคอน
อ่าฮะ
มันร้อนมาก มันร้อนมากจริงๆมันร้อนเกินไป
ระวังคว่ำนะถือดีๆอ๋อว้าว อันนี้เหมือนลาซานญ่าของกาฟิล
มัน ใช่ ราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่นี่ <laughs> 99
เออเออ ดูก่อนอร่อยหรือเปล่า
ชิ้นมันค่อนข้าง
ใช่แล้วว่าเขาขายแพงมากแต่ก็ดูว่าอร่อยปะ
เออ ตลาดที่เราไปนะเออเป็นรามคำแหงมหาลัยรามคำแหงใช่ไหม
แล้วว่ามันเท่ากันที่เรา
60จำได้
ใช่เหรอ
เออ แต่ว่าไม่แน่ใจคุณภาพอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
เราว่ามันเหมือนกันเลยมันอาจจะเป็นเจ้าเดียวกันหรือเปล่า
อันนี้กินยากนะมัน ร้อนล่ะ
ร้อนปะ
อืม
อ้ำอ้ำ
มันอร่อยแต่ยังไม่ได้กินนะลาซานญ่าเลยกินแต่
เอานี้มาถือเอง
ลาซานญ่าโอ้ร้อนมาก เอากิน
เอาอันนี้ไว้ข้างใต้ไหม
ร้อนมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ อร่อย กินไหม
กิน เป่าให้ด้วยได้ไหมล่ะ
มันกิน <laughs> มันโอเคมันอร่อยมันอร่อย มันหวานมากนะ
ถ้าเรารู้สึกว่ามันหวานเค็ม
อ่า
ถ้าเจ้าของร้านได้มาดูวิดีโอนี้ ขอโทษค่ะ <laughs> ตั้ง
ไม่มันมีหลายร้านมากนะ
เออจริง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 
ไม่รู้ว่าร้านไหน
จริง
เอาดักแด้แก้วหนึ่งครับ
ใส่ของใส่ถุงใส่แก้ว
ใส่แก้วครับ
20นะคะ จ้า หน้าฝรั่งมากแต่พูดไทยค่ะ
<laughs>
ฝรั่ง เอาแล้วนะ ตกใจเพราะพูดออกมาตกใจ
ขอบคุณครับ
เออ ว้าดาม
อะไรเราจะป้อนให้เหรอ อืม กินหนอนอีกแล้ว
ยำยำยำ
อืม
อร่อย อร่อยกว่าร้านนั้น
มัน fresh fresh เอออร่อย
อืม
อืม
มันให้กล้องดู
ขอโทษจะให้เราดม อ้าว อืม ดักแด้ดักแด้ครั้งนี้แล้วเหมือนนะ โดนว่าเพราะว่า
อ๋อมีคนมา educate เธอ
เรียกมันว่าหนอน
มันก็คือหนอน
ใช่ มันเป็น
หรือเปล่าดักแด้เออ
ดักแด้เป็นประเภทของหนอนนั่นแหละ
ดักแด้ ขอโทษนะคะ หนูเป็นคนสอนเองค่ะว่าเรียกว่าหนอน
<laughs> ใช่แหละ
ถ้าจะผิดก็ผิดที่หนูตั้งแต่แรก
ใช่
เอามาเอามา
เออมันอร่อยนะ คือกินกับเกลือ มันอร่อย
ใช่ คือเขาใส่ แม็กกี้กับพริกไทย
แม่ก็ฉีดอันนั้นด้วยเหมือนเขาฉีดอะไรให้มันแบบว่า
แม็กกี้บอกอยู่ว่าแม็กกี้อ่าฮะ
เอามากี้เหรอ อ๋อ เออ เพราะมันเค็มมันอร่อย
ใช่
อืมแล้วมันร้อนด้วย
ใช่ ถ้าร้อนอะอร่อย
เออ อืมอร่อยนะเนี่ย
อืม
ครั้งที่เราหลอดจนกลับบ้าน กว่าจะกินเราแบบ
ไม่ร้านนั้นมันไม่อร่อยอยู่แล้ว
ก็ใช่
คือร้านนั้นมันเป็นร้านแบบรถมอไซค์ ที่แบบเขาดูดกัญชาอยู่บนรถ
เออก็จริง กินหนอนกินหนอน เอา กินดักแด้ดักแด้ เพราะว่าดักแด้เรานึกถึง อะไรนะ ตั๊กแตนนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
อันนี้กินตั๊กแตนได้ไหม ก็ได้เหมือนกันเนาะ
ได้มั้ง ได้นะ มันก็มีตั๊กแตนทอดด้วย
อืม อืม มันความรู้สึกเหมือนกับการนี้ การกินถั่ว
ใช่ เป็นโปรตีน
เรากินอันนั้นแล้วเราเอ็มแล้ว เหมือนกินข้าวกินแทนข้าวได้นี่เนี่ย
เป็นขนมอะแต่ว่าเรายังกินของคาวกันไม่สนุกเลย
ถ้ากินเลยเราอิ่มเราอิ่มแมลงแล้ว
จริงเหรอ
เออ
เธอไม่เอาแล้วใช่ไหม
เราไม่อยากกินละ
เราไม่ได้จะให้เธอ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเหลือไอ้บนพื้น เหมือนหนอนถ้าเรากินมากกว่านี้ นี่มีเวทีด้วย
อ๋อฮะ
น่าสนใจ เดี๋ยวลงแน่เลย เพราะว่าที่นี่ใหญ่มาก ใหญ่เกิน
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
เฮ้ยไปดูนู่น น่าสนใจ ไพเราะมาก คนเยอะไหม เราว่าคนเยอะ คนเพียบเลยเอออ๋อใช่ใช่นี่ที่เราขับรถผ่าน
ใช่เหรอเออว่ะ
เธอคนเยอะมากเออใช่ใช่ ดูคนข้ามถนนเนี่ยตั้งเยอะมากจริง
ตอนแรกเราเพิ่งว่าคนอื่นว่า
ๆ ใช่ใช่ใช่เนี่ยข้ามมาอ๋อแล้วมันก็ อ๋อ ว้า อันนี้คือแบบ ใหญ่มาก คือจริงๆเราไม่แน่ใจว่าเออมหาลัยเกษตรศาสตร์มันใหญ่ขนาดไหนแต่ว่า
เราบอกเรามันใหญ่มาก
อันนี้ก็ทั้งหมด
ใช่เราบอกแล้วว่ามันใหญ่กว่ามอเราอีก
<laughs> ทั้ง ใช่ มันใหญ่เกินไป เป็นเมืองหนึ่งเลย
ใช่
เออดูหน้า เออ เออดูหน้า เออ <laughs> ร้อนเหมือนนรกเลย
ทำไมมันติดขนาดเนี้ยเราไม่เข้าใจ
โอ้ไม่เข้าใจ อ๋อ เออ อันนี้กลับเราอันนี้ไม่ไปแล้ว
ไม่ไป
<laughs> ขนาดแค่เนี้ยแค่เนี้ย
ไม่เข้าใจติดอะไรวะ
กี่นาทีกี่นาที
ใช่
<laughs> มันมาจริงๆ <laughs> โอ้ยตอนแรกไม่ได้ร้อน
โอ้โห
ตอนแรกไม่ร้อน
เชี่ย
ไม่เหมือนร้อนเหมือนนรกจะแตกเงี้ย โอ้โห บ้าจริงๆทำไมตรงนี้มันติดขนาดนี้
ทำไหม
เราว่าไม่ได้หรอก
นี่เดินก่อน
แค่ต้องเดิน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  just keep walk walk just keep เดินเดินเดิน เออ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งเดิน
แต่เราไม่ได้มาเจอ
เธอเดินตรงไปก่อน ตรงที่ดินดิมันกว้างกว่า ตายเหมือนเราถ่ายกัน
โอ้โห เราว่าอยู่ในนั้นเป็นลมแน่เลยนะ เราได้ยินคนบอกว่าแบบเออไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว อ๋อนี่ไปทางนี้ก็เหมือนกัน
เราคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามัน
อ๋อโห นี่เดินถนนดีกว่าไหม
ไม่ตรงนี้มันไม่ติด
เหรอ เพราะว่าวันสุดท้ายเนาะ
ไม่เดี๋ยวมันบอกว่า
เมื่อกี้เผลอไม่กดถ่ายแล้วไปซื้อกาแมมา
อือฮะ
เออ
เขาอุตส่าห์ให้ชิมทั้งสองอันแล้วก็บอกวิธี
อุ๊ปส์ ใช่ ผู้ชายเราชิม
โอ้โห
แล้ว ก็โชว์วิธีกินด้วย <laughs> กะละแม อร่อย มีรสชาติทุเรียนใบเตย แล้วก็กาแฟมั้งน่าจะเป็นกาแฟนั่นแหละอะไรสักอย่าง
แล้วก็มันม่วง
มันม่วงด้วยเอาอันไหนนี่
ไหนเดีย 65
นี่หมานี่น่ารักนะ
น่ารัก โอ้อันนั้นน่ารักปะ
ว่าอะไร เราชอบอันนี้อยู่นี่น่ารักนะนี่เหมือนบรูโน่ด้วย
อันนี้เหรอ
เออเหมือนบรูโน่ไหม
อันนี้แมว
เอาแมว ไม่นะ
ฮะ
หมาไม่ใช่เหรอ
แมว ดูหูดิ
เอาก็จริง
เออชอบอันนั้นอะ
ไม่เอานั้นก็ได้ โอ้ ขึ้นบันไดแล้วโอ้โห
Stairmaster
ขาร้าวไปหมดเลยนี่เมื่อวานเล่นขาที่ยิม
โอ้จริง
เราต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้เหรอฮะ ฮะ ใครพามาขึ้นบันไดแบบนี้ฮะ
เราพามายิมนอกสถานที่
เธอแหละ ใช่ใช่ใช่ นี่เราเดินกี่ก้าวแล้ว
เราเออไม่ประมาณ7,000นะ
7,000น่าจะพอถึงรถก็น่าจะสัก 8,000 มั้ง นั่นเลยครับเกษตรแฟร์เพิ่งกลับบ้านขาผมก็ปวดมาก เดินเหนียวมากจริงๆ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย